สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับ BowornX2 นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตเจ้าแอปตัวนี้นะครับผมที่มีชื่อว่า Tap Coin นะครับว่าในปี 2025 นะครับมันยังสามารถเล่นใช้งานได้อยู่ไหม แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับมันยังสามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้หรือเปล่านะครับทุกคนสำหรับใครนะครับผมที่สนใจนะครับผมอยากดูนะครับว่ามันทำยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตแอปนะครับผมล่าสุดในปีนี้เลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดกัน Google Play Store นั่นเองนะครับผมสามารถเข้ามาดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยนะครับมันไม่ใช่แอปหลอกลวงนะครับทุกคนเพราะว่าผมเคยนะครับผมรีวิวไปแล้วนะครับแล้วที่สำคัญนะครับเราสามารถมาดูคะแนนรีวิวตรงนี้ได้นะครับมีให้ดาวน์โหลดที่ Play Store ด้วยนั่นเองนะครับผมก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับผมสำหรับการทำนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับผมเขาก็จะให้เราล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับทุกคนสำหรับผู้ใช้ใหม่นะก็ให้เราล็อกอินมาเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เรามากดที่ตรงนี้นะครับผมหน้าฉันนะทุกคนกดเข้าไปเลย แล้วเราก็มากดที่ตรงนี้นะครับผมรูปซองจดหมายบวกด้านบนนะครับก็จะเป็นการใส่รหัสคำเชิญนั่นเองนะครับถ้าเราใส่รหัสคำเชิญนะครับผมเราก็จะได้รับเหรียญตรงนี้มานั่นเองนะครับซึ่งเหรียญเราสามารถถอนเป็นเงินได้นะครับทุกคนก็ให้ท่านผู้ชมกรอกรหัสคำเชิญไปนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับผมกรอกโค้ดตามนี้ได้เลยนะครับผมนี่นะ 78MRTS นะครับผมแล้วก็จะได้รับเหรียญฟรีนะครับทุกคน
หลังจากแอปนี้นะครับผมที่ผมไม่ได้เคยทำคลิปมานานมากเลยนะครับผมแล้วเรามาดูกันนะครับผมว่ามันยังสามารถถอนเงินได้อยู่ไหมนะครับและแต่ละอันนะครับผมมันยังสามารถเล่นได้อยู่หรือเปล่านะครับสำหรับอันนี้นะครับเป็นวงล้อนะครับถ้าเรานะครับผมทำการกดสุ่มนะครับมันก็จะได้รับเหรียญนะครับแต่พวกที่ว่ามันได้โทรศัพท์อะไรแบบนี้นะครับอย่าไปเชื่อนะครับทุกคนเพราะว่ามันไม่ได้จริงนะครับผมเรานะครับผมมาเก็บสะสมเหรียญเอานั่นเองนะครับจับรางวัลแบบนี้นะครับทุกคนแล้วมันก็จะได้เป็นเหรียญมานั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ นี่นะครับทุกคนเราก็จะได้เป็นเหรียญมานะครับสำหรับเหรียญตรงนี้สามารถแลกเปลี่ยนเข้า True Money Wallet ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนะครับผม หัวข้อที่ 2 กันบ้างนะครับสำหรับหัวข้อที่ 2 อันนี้น่าจะยังใช้ไม่ได้นะทุกคนสำหรับอันที่3นะครับทุกคนเป็นการดูโฆษณาก็ยังสามารถนะครับผมดูโฆษณาได้อยู่นะแล้วมันจะได้รับเหรียญนะครับทุกคนถ้าเราดูจนจบนะครับ แล้วสำหรับหัวข้อโค้ดอังเปานะครับตรงนี้น่าจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับทุกคนเพราะว่ามัน error แล้วนะครับผมนี่นะครับ มันก็น่าจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่ามันยังสามารถนะครับผมดาวน์โหลดแอปทำภารกิจได้อยู่หรือเปล่านะครับแต่ว่ามันก็ยังมีแอปให้ดาวน์โหลดทำภารกิจอยู่นะครับทุกคนนี่นะครับผมคิดว่าการดาวน์โหลดแอปนะครับทุกคนยังสามารถได้เหรียญอยู่นะครับนี่นะครับทุกคนเราสามารถนะครับลองกดรับตอนนี้นะครับถ้ามันมีนะครับผมให้เราเข้าไปดาวน์โหลดที่ Play Store แบบนี้นะครับสามารถทำภารกิจได้นะครับทุกคนก็คือเราก็จะได้รับเหรียญตามที่มันบอกไปนั่นเองนะครับ นี่นะครับทุกคนเราสามารถนะครับผมมาทำภารกิจตามนี้ได้เลยนะครับถ้าเล่นครบเลเวลนะครับผมเราก็จะได้รับเหรียญไปตามนี้เลยนั่นเองนะครับผมเห็นไหมทุกคนสำหรับตรงนี้นะครับผมยังสามารถทำได้อยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมหน้าที่ 2 กันบ้างนะครับสำหรับการเล่นเกมนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับว่ามันยังเล่นได้อยู่หรือเปล่านะเอาเป็นเกม นี้แล้วกันนะทุกคน แล้วสำหรับการเล่นเกมนะครับผมแล้วได้รับเหรียญนะครับก็ยังสามารถทำได้อยู่นะครับทุกคนจะเห็นตรงนี้นะครับด้านบนนะครับที่มันเป็นรูปวงกลมนะ ถ้าสมมุติว่ามันเต็มเมื่อไหร่นะครับเราก็จะได้รับเหรียญเองนะครับเห็นไหมครับทุกคนเราก็สามารถนะครับผมมาเล่นเกมคลายเครียดได้นะครับสำหรับใครที่มีเวลาว่างให้เป็นประโยชน์ประมาณนี้นะครับผมเกมนะครับมันก็จะเอามารวมกันประมาณนี้นะครับถ้า3อันมันก็จะ ได้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเล่นเกมนะครับเห็นไหมทุกคนแล้วถ้าเหรียญนะครับผมตรงนี้นะครับครบวงกลมเมื่อไหร่นะเราก็จะได้เป็นเหรียญมาเห็นไหมทุกคนได้มานะครับผม18เหรียญเมื่อตะกี้นะครับสำหรับการเล่นเกมก็ยังสามารถทำได้อยู่นะครับทุกคนเล่นได้ทุกเกมเลยนะครับผมคิดว่านะลองมาเล่นกันดูกันนะครับ แล้วสำหรับการหน้าที่3นะครับผมหน้ากิจกรรมต่างๆนะครับผมคิดว่ามันน่าจะทำได้อยู่นะครับทุกคน สำหรับการเช็คอินนี่นะครับผมก็ยังสามารถทำได้อยู่นะครับแล้วก็สามารถดูวิดีโอรับเหรียญเพิ่มได้อยู่นะครับทุกคนแต่ว่าฟังก์ชันต่างๆนะครับผมหลายอันนะครับมันก็ไม่มีแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็นะครับทุกคนสามารถเข้ามาทำกันได้อยู่นะครับ ผมก็ไม่ได้อัปเดตมาตั้งแต่ปี 2024 แล้วนั่นเองนะครับทุกคนผมคิดว่ามันก็น่าจะยังสามารถนะครับผมเล่นได้อยู่นะครับผม แล้วที่สำคัญเลยนะครับทุกคนสำหรับใครที่เก็บสะสมเหรียญมานะครับเราสามารถนะครับผมใช้ในการถอนเข้าได้นะครับทุกคนตรงด้านบนตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูกันบ้างนะครับ แลกเปลี่ยนได้นะครับผมโดยการใช้เหรียญที่เราหามานั่นเองนะครับแต่ก่อนนะครับทุกคนมันจะมีให้เติมเข้า ROV ด้วยนะครับหรือว่าเป็นเพจ Free Fire นั่นเองนะครับทุกคนแต่ตอนนี้น่าจะใช้ไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับผมก็มีแค่ True Money Wallet นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองนะครับทุกคนว่ามันจะสามารถนะครับผมยังทำได้อยู่หรือเปล่านะครับสำหรับการถอนแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวถ้าสมมุตินะครับผมว่ามันยังถอนได้จริงอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้กับทุกคนนะครับผมที่ปักหมุดคอมเมนต์นั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับผมที่อยากเข้ามาทำนะครับก็ลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะครับแอปตัวนี้นะครับผมมันเป็นแอปหาเงินเก่านั่นเองนะครับทุกคนใครที่สนใจนะครับผมดูคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มาศึกษาดูเล่นกันได้นะครับผมประมาณนี้นะครับผมแค่มาอัปเดตนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับใครนะครับผมที่ถอนได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับอย่าลืมมาอัปเดตกันด้วยนะครับทุกคนจะได้นะครับผมมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับก็นะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ